ครับ สวัสดีครับ ผมไม่รู้นะครับว่าเสียงมันจะก้องฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายังไม่มีตัวฟังเสียบเอาไว้นะครับผมยังไงก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ถ้าไม่ชัดเจนในวันนี้นะครับผม ยังจำมุมเดิมกับผมได้นะครับ แต่ก่อนนี้จะใช้ชื่อช่องว่าบอเชื้อราขี้หมาแห้งนะครับผมพูดถึงเกี่ยวกับสังคมข่าวเป็นการเมืองสุดท้ายก็คือว่าโดนปิดไปแล้วนะครับผมนะ ก็เที่ยวนี้ก็คือมึงปิดอีกกูก็เปิดอีกนะครับผมนะ กลับมาใหม่ในชื่อช่องของสวัสดีครับแปดแปดแปดนะครับผมนะ ยังไงก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับผม นะครับ ก็วันนี้ก็อยากมาพูดนะครับนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ประเด็นในสังคมการเมืองก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไง ผมพูดไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วนะครับผมนะ ประเทศไอ้กรุงเทพจะโดนล็อกดาวน์แต่ผมไม่คิดว่ามันจะโดนล็อกดาวน์เร็วขนาดนี้นะครับผมนะ นะครับ มันเร็วกว่าเรานะครับผมเร็วกว่าข้อมูลของเราครับผม มันล็อกดาวน์แล้วล็อกดาวน์เลยนะครับผมนะสุดท้ายแล้วก็การปกปิดข้อมูลตอนนี้ข่าวก็ออกมาแล้วผมก็พูดไปก่อนที่ข่าวจะออกอีกว่ารัฐบาลปกปิดข้อมูลในการของคนติดผู้ป่วยของโควิด สิบเก้า นะครับผมตอนนี้เป็นไงครับหาที่หนึ่งที่นอนกันโรงพยาบาลโรงพยาบาลมันไม่มีเพราะมันเต็มต้องไปนอนหน้าโรงพัก นะครับแล้วมึงเห็นไหมฮะประชาชนเนี่ยมึงไปเห็นประชาชนลำบากไหมมึงเห็นนักเห็นไม่ว่าจะเป็นคนที่ เป็นตัวนายกเองหรือแม้กระทั่งอยู่ นะครับไปคิดเอาเองว่าอะไรนะครับผม ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าประชาชนเดือดร้อนจนโอ้โหเลือดตาจนใช่ประเด็นมึงก็ยังจะทำหน้ามืดตาบอดตามัวนะครับผม นะและการจัดซื้อขายในของอ่าวัคซีนผมก็พูดไปแล้วว่ามันมันแดกกันมันกินกัน นะครับผมมันกินมันโกงโกงจนแม่งประชาชนเนี่ยได้รับแต่อะไรมึงเอาอะไรมาให้เขา นะครับผมแล้วใครเขาจะกล้าไปฉีดไอ้ที่ดีๆนะครับผมนะกับวัคซีนก็ต้องเสียเงินนะครับเนี่ยต้องเสียเงิน แล้วสุดท้ายนะครับเงินกู้ห้าแสนล้านเดี๋ยวกูจะดูนะครับว่า มึงจะมาช่วยอะไรได้ตอนที่ยังไม่มีเงินยังไม่อนุมัติโอ้โหกูจะแจกรอบนั้นรอบสองรอบสามกูจะช่วยยังตอนนี้เป็นไงครับเลื่อนหมดนี่แหละครับรัฐบาลหัวคุ้ยนะครับผม นะ นะก็พูดแถวนอนนี้เลยครับผมสไตล์เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมเป็นตัวของเราเองครับผม นะจะให้พูดสลัดสลวยมันมันไม่ใช่ ตัวตนของเรานะครับผมถึงมันจะปิดอีกผมเดี๋ยวผมก็เปิดอีกยังไงก็ไม่ตามผมตามผมแล้วกันนะครับผมจะได้รู้ข่าวข้อมูลอะไรที่มันก่อนที่ว่ารัฐบาลกำลังจะทำเยี่ยๆกับเราแบบนี้นะครับผม ท่านก็รู้อยู่นะครับว่าการโควิดเนี่ยมัน และแปลกอย่างรัฐบาลนี้ครับ แม่งแก้ไขในปลายเหตุเก่งจริงเหี้ย นะต้นเหตุมึงก็รู้อยู่ว่าไอ้ที่ชายแดนนะแดกกันตรงที่ว่าเอาเอาคนเข้ามาเอาเชื้อโรคเข้ามาทุกวันนี้เห็นหัวไหมไม่มีหัวหาย แต่ประชาชนรับนะ สองโควิดกำลังจะจางประชาชนกำลังลืมตาไปเย็ดแม่งเขานักการเมืองไปเที่ยวก็เอาโรคมาติดอีก ประชาชนรับอีก เอ้ย มึงจะมึงทำอย่างนี้มันมันไม่ใช่ เออ พวกมึงนั่นแหละทำทำให้ประชาชนเดือดร้อนแต่แต่ประชาชนต้องมารับขี้จากพวกมึงเนี่ย มันถูกต้องไหม นะครับ แล้วตำรวจนะครับวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าใครเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนจะให้สี่แสนสี่แสนเหี้ยอะไรคุกข่าวที่มีการเสียชีวิตมึงก็บอกว่าไม่เกี่ยวมีโรคประจำตัวอย่างตำรวจนายหนึ่งนะครับผม อ่ะออกมาพูดว่า มีโรค มีโรคไม่ได้ไม่ตายเพราะว่าการฉีดยาไม่เป็นเพราะโรคเหี้ยอะไรเหี้ยครอบครัวเขาก็ยืนยันว่าตำรวจไม่มีโรคประจำตัว นะครับมึงจะเอาที่ไหนไปจ่ายเขาสี่แสน นะครับ เงินที่เราจะรับปากช่วยเขาตอนเนี้ยที่เขาลงทุนกันเนี่ยอยู่ๆมึงก็มาล็อกดาวน์เนี่ยมึงไปแก้ไขเขาก่อนเถอะรัฐบาล <laughs> นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมไม่เคยลืมนะครับกับคำว่าหนี้เมืองอัคราที่มูลค่าการใช้หนี้เนี่ยมันสูงเหลือเกินกับความคิด นะครับผมกับใช้การกฎกฎหมายอะไรของมันนะครับผม มันคิดว่า และทีมเศรษฐกิจท่านดีๆเนี่ย รอบที่ผ่านมาเนี่ยผมยังแอบชื่นชมนะครับผมที่ว่าสามารถทำเงินเยียวยาให้กับประชาชนได้ทั่วถึงด้วยปัญหาเกิดน้อยมากยังไม่อยู่กับท่านเลยยังต้องเพ่นออกไปเลย นะครับพอออกไปปุ๊บเศรษฐกิจเก่งๆนะครับเหลือแต่สมองหมาปัญญาควายเละเทะเลย กลายเป็นเละเทะนะครับผม ทำไมท่านไม่อยู่ในทีมเศรษฐกิจดีๆถึงไม่อยู่กับท่าน นะครับ และนี่เหมืองอาลาผมไม่เคยลืมนะครับผมนี่ถ้าเกิดนี่ของพิพากษามานี่เรามีความผิดนะ นายกบอกว่าไงจังจำได้ จะรับผิดชอบมึงรับผิดชอบเฮี้ยมึงก็เอาเงินตรงนี้แหละไปใช้มันถึงได้ไม่พอหมุนเวียนอะไรต่างๆนะครับผม และและและปลายเหตุเนี่ยมึงแก้มาเนี่ยคนก็เป็นโควิดมึงไปอะไรไปแคมป์คนงานมึงแหละอะไรมึงเฮี้ยห่าอะไรของมึงเนี่ยมันใช่ไหม นะ ต้นเหตุมึงไม่ไปมึงไปปลายเหตุนะครับผมและไอ้ซีโนแวคหรือว่ายังยาวัคซีนวัคซีนเนี่ยเขาก็มานำเสนอมึงแต่แรกมึงก็ไม่เอา นะครับผมมึงเอาเงินไปทำอะไรตอนนี้ผมมานั่งวิเคราะห์นะครับว่าการปกปิดข้อมูลของเอารัฐบาล ผมคิดนะครับตอนนี้คิดเองนะ การที่มันมาซื้อเรือดำน้ำรถถัง อยากจะถามเหมือนกันนะครับว่าทำไมประเทศไทยจะมีกุลียุคหรือว่าจะมีสงครามกลางเมืองแล้วมึงก็ไม่บอกนะครับปกปิดมึงคิดคิดจะหนีแม่งไปคนเดียวว่างั้นนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยแล้วเขาจะหนีทันไหมประชาชนน่ะ ทุกอย่างมันต้องมีที่มาที่ไปนะครับผมตอนนี้ก็ค่อยๆกลับมาไล่นะครับผมนะ นะครับติดตามผมมาแล้วกันนะครับ นะหลายๆประเด็นนะครับอย่างประเด็นที่จะไปไล่นายกนายกนะผมไม่พูดถึงหรอกครับผมนะเพราะท่านก็เห็นอยู่ว่าเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับสองปีแรกอะไรก็ดีนะครับผมแม้กระทั่งคนที่เลือกเข้ามาก็ยังรู้สึกผิดว่ากูไม่น่าเลือกมึงเข้ามาเลยเหี้ยก็ยังมีจิตสำนึกที่ยังสำนึกว่าไม่น่าแล้วตอนนี้อะไรมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาก็ทำมาหากินนะครับผมแก้ไขสถานการณ์เอาเองมึงก็ยังจะทำให้เขาไม่มีทางแก้ทางออกรัฐบาลนายกประยุทธ์มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับท่านคนเดียวนะบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับนายกคนเดียวนะมันก็เกี่ยวกับผู้เทมเศรษฐกิจของท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับคือไม่ทราบว่าสมองหมาปัญญาควายกันหมดแล้วหรือไงครับผมที่สั่งการออกมาแบบเนี้ยของที่เขากักตุนกันไว้เขาก็คิดว่าเออคนมานั่งกินเนี่ยอะไรมันก็จะดีขึ้นอยู่ๆมึงมาล็อกดาวน์แบบนี้มึงมึงเอาเหี้ยอะไรคิดนะครับเปิดประเทศประเทศประเทศตอแหลไปวันๆแม่งกูคิดดีใจไปว่าแม่งประเทศจะเปิดอะไรแม่งจะดีขึ้นเห็นไหมสุดท้ายล้มเหลวตลอดล้มเหลวทุกอย่างพูดเหี้ยอะไรมาไม่เคยทำได้นะครับตอนนี้ออกมาแก้ไขออกมาออกมาออกออกสดมาพูดนู่นพูดนี่ใครก็จะเชื่อมึงเขาละเอื้อมมึงหมดแล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรั้งมันไว้อยู่เพื่ออะไรกับนายกคนนี้ครับผมนะซึ่งก็เห็นเห็นอยู่ว่าเขาบริหารประเทศไม่ได้ไม่ผ่านแล้วและที่ไปพูดนู่นพูดนี่ว่าโอ้ยคนนี่นะรักษาหายเท่าไหร่แต่มันไม่ได้หายอย่างที่ท่านพูดมันมีแต่เพิ่มขึ้นแต่ท่านไม่พูดให้หมดแต่ตอนนี้เป็นไงเละเทะนี่ออกมาที่ทะลักออกมาที่อู้แคมป์คนงานมันติดอยู่แล้วมึงก็บอกว่าไม่มันมันมันแก้ไขอะไรคือว่าคนหายคนหายจากการเป็นโควิดเนี่ยโอ้หมดตอนนี้ไงเสียชีวิตน้อยลงอะไรมันตอแหลทั้งทั้งที่ว่าคนติดโควิดเนี่ยมันเพิ่มจนที่ว่ามึงควบคุมไม่ไหวแล้วตอนนี้เป็นยังไงการที่มึงออกมาตอแหลเนี่ยการที่มองพูดให้ประชาชนของรู้สึกว่ามันผ่อนคลายอะไรเนี่ยสุดท้ายเป็นไงมึงตลบหลังเขาอะแล้วเขาก็เขาจะทำมาหาแดงอะไรคือมาหากินอะไรตอนเนี้ยนะไม่มีความน่าเชื่อถือในการเป็นผู้นำประเทศเลยนะครับนะตายเพราะยาทีวัคซีนมึงก็บอกไม่ใช่แต่กูนี่คิดว่าใช่ผมไปดูได้ทุกเคสเลยว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับคนที่ไม่แพ้ก็ดีไปอย่าบอกนี้แพทย์ที่ออกมานะครับผมถ้ามันไปอุดตันเนี่ยมันตายนะครับแล้วถ้ายาฉีดเข้าไปเนี่ยมันไปอุดตันเนี่ยขนาดแพทย์ยังออกมาเองว่าไม่ให้ฉีดนะครับนี่แพทย์วงในเขาพูดเลยนะไม่จำเป็นอย่าไปฉีดนะไม่ต้องวงในหรอกตอนนี้เขาก็พูดแล้วว่าก็ที่โรงพยาบาลนี่ต้องปิดตัวลงเพราะอะไรเพราะแพทย์เนี่ยติดเพราะว่าการฉีดโควิดไปฉีดวัคซีนเนี่ยป้องกันเนี่ยแล้วก็เกิดอาการแพ้กันนู่นนี่นั่นเขาถึงให้ระงับการฉีดโรงพยาบาลน่ะ นะครับ ท่านก็ยังจะกักตุนมาอีกห้าแสนโดส นะทั้งทั้งที่รู้ว่ามันเป็นไม่มีคุณภาพไอ้ที่มีคุณภาพมึงก็ไม่ซื้อ แต่มึงไปเอาของที่มันไม่มีคุณภาพมาฉีดให้เขา อะไร นะแต่ตัวมึงเองฉีดอะไร นะรู้ดีนะ อย่าบอกนะว่าฉีดซิโนแวคอะเพราะกูไม่เชื่อ ผมนะครับอย่างสำคัญนะครับผมนะผมพูดเรื่อยๆว่า ถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรนะครับผมนะการใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆเราก็จะไม่ติดโควิดนะครับผมมันแปลกอย่างนะมันก็มันก็ป้องกันได้นะ นะครับแล้วก็ไม่ไปที่ที่สุ่มเสี่ยงแต่การที่เราไปฉีดวัคซีนเนี้ยไอ้เหี้ยดีๆเราเราดีๆแท้ๆตาย แต่มึงบอกว่าไม่ใช่ เราจะทำยังไงเราใครจะมาช่วยเราไม่มีนะครับผมใส่หน้ากากไม่ไปในที่ที่สุ่มเสี่ยงนะครับ ล้างมือบ่อยๆผมผมว่ามันไม่ติดหรอกครับผมนะนะครับ นะไฟเซอร์ไฟเซอร์ประเทศอื่นเขามีหมดของมีให้ประชาชนของหมดประเทศไทยแม่งศักยภาพก็ดีฮะไม่มี เออไม่รู้จะเอาเงินไปทำเหี้ยอะไรหมดนั่นอย่าลืมนะครับผมนะตอนนี้กลับมานั่งคิดก่อนว่าเรือดำน้ำรถถังมึงซื้อมาไว้เพื่ออะไร นะครับ นะครับคนที่ว่าพ่อค้าแม่ขายนะครับหัวอกเขานะมึงออกกฎมาเขาต้องทำตามมึงสุดท้ายก็โอ้โหข่าวออกมาเนี่ยเงินทองอะไรที่ไปเลี้ยงในครอบครัวเขาก็ร่อยหรอร่อยหรอไม่มีเพราะว่าคนไม่กินเขาต้องต้องกินที่ที่มันร้อนๆมึงก็ให้เขาไปซื้อกินกลับไปกินที่บ้านนะ แล้วยอดขายเขาก็ตก ออกมาฆ่าตัวตายมั่งแหละ อะไรมั่งแหละตอนนี้ออกมากันมึงเห็นไหมหรือว่ามึงตามึงบอด นะ มึงจะมาช่วยอะไรเขาตอนนี้ไม่มีอะไรเสนอแล้วเห็นไหมครับผมผมมองแล้วนะว่ารอบสองเราจะไม่ได้อะไรเลยจากรัฐบาลก็ทิ้ง เลื่อนหมดแล้ว เลื่อนหมดแล้ว ครับอย่างนี้ก็เอาประเด็นหลักๆนะครับอย่าลืมติดตามใหม่นะครับผมนะที่ติดตามผมไปแล้วก่อนล่วงหน้าก็ยัง ยังผมรู้นะครับว่ายังติดตามผมอยู่ยังไงก็ติดตามช่องใหม่ของผมแล้วกันนะครับผม นะ เพราะว่า มันปิดอีกผมก็เปิดอีกนะครับผมนะ นะครับแล้วคำพูดสละสลวยกับไอ้ รัฐบาลเนี่ยนะไม่ต้องพูดหรอกเพราะว่า ประชาชนหลายๆท่านเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดล้านคนนี่ก็ฝากไว้ที่มันคนเดียวแล้ว นะครับ แต่ที่ว่ามันยังอยู่นี่เพราะอะไรเนี่ย นะครับก็อยากให้ท่านไป วิเคราะห์เองนะว่า รู้ทั้งรู้นะครับว่าความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย ก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับแต่เหมือนกับว่า ไม่มีใครเห็นเรา ดังนั้นนะครับเราต้องช่วยเหลือตัวเราเองนะครับไม่จำเป็นนะครับไม่ได้เป็นอะไรไม่ต้องไม่ฉีด ใส่หน้ากากนะครับล้างมือบ่อยๆไม่เป็นในที่สุ่มเสี่ยงนะครับผมส่วนกิจการนะครับที่ว่าตอนได้รับความเดือดร้อนอยู่ตอนนี้นะครับผม ผมพูดได้เลยนะครับว่าเที่ยวนี้เราก็อักกันแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาช่วยเหลือเราหรอกครับผมนะ ผมจะคอยดูนะครับว่าเงินห้าแสนล้านนะครับ จะไปหมดกับอะไรนะครับผม จะมาช่วยเหลือประชาชนไหมทั้งๆที่ตอนนี้ประชาชนโอดครวญนะครับ มึงก็ยังที่จะไม่คิดปานีนะครับผมมึงก็รู้ทั้งรู้ว่ามึงล็อกดาวน์ไปแล้วเนี่ยคนที่เขาทำร้านอาหารเอ่ยอะไรเอ่ยที่มึงบอกว่ามึงปลดล็อกไปเนี่ยมึงเท่ากับเขาก็เหมือนไม่ได้ปลดล็อกมึงก็เท่ากับมาฆ่าเขาซ้ำรอย รอยเดิม อีก นะครับขอบคุณมากนะครับที่มึงเข้ามาบริหารประเทศได้ชิบหายขนาดนี้นะครับผมนะขอบคุณจริงๆนะครับทุกๆท่านในของรัฐบาลนะครับ นะ ผมคิดว่านะครับใครแค่มาเป็นนายกตอนนี้นะครับก็เหมือนต้องไปนั่งเก็บขี้ของพวกมันให้มันอยู่ไปนะครับผมนะ แล้วดูนะครับผมว่า มันจะจบลงแบบไหนนะครับผมตอนนี้ประชาชนผมเห็นแล้วนะครับผมก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านผ่านพ้นไปให้ได้นะครับผมวิกฤตต่างๆนะครับผมเพราะว่าการที่เราจะไปเรียกร้องอะไรกับรัฐบาลเฮี้ยเนี่ยไม่มีหวังแล้วครับผมนะ และการที่ว่าหนึ่งนะครับผมวันนี้ฝากถึงรัฐบาลทุกๆคนเลยนะว่ามันจะเป็นหมึงเป็นหมอนะครับ ประชาชนมีเลือดเนื้อมีจิตใจมีชีวิตนะครับผมนะเขายังต้องมีหน้าที่ที่ต้องดูแลช่วยเหลือครอบครัวพ่อแม่ที่ต้องดูแลอยู่ถ้าท่านปกปิดข้อมูลโดยที่ไม่ให้ประชาชนรับรู้ความจริงนะครับผมนะ ผมผมคิดว่านะท่านนี่คือฆ่าคนอย่างเลือดเย็นเลยนะครับผมนะครับ อย่าปกปิดข้อมูลนะครับผมนะข้อมูลนี่คือสิ่งสำคัญนะครับผม ผมพูดแล้วนะครับผมนะและอีกอย่างนะครับตอนนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับผม ให้ระวังเด็กๆเอาไว้นะครับผมนะแก๊งนู้นแก๊งนี้เนี่ยมันอาจจะกลับมาอีกนะครับผมรัฐบาลปราบเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกครับผมนะไม่ว่าจะเป็นบอลหรืออะไรต่างๆที่ท่านก็เห็นอยู่ตอนนี้เงียบนะครับมาหาเรื่องกับประชาชนให้ประชาชนเดือดร้อนรัฐบาลนี้เก่งมากนะครับผมนะรวมถึงตัวกูด้วยเดือดร้อนมาก นะครับไม่ใช่ว่า ประชาชนจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผมนะแทบจะไม่เหลืออะไรเหี้ยอะไรเลยให้มึงพวกมึงเห็นแล้วนะครับ นะ แล้วลงโรงเรียนนี่ครับค่าเทอมค่าเทอมเนี่ยบอกไว้ก่อนนะมีน้ำใจก็มีเถอะนะครับผมนะ สอนก็ไม่ได้สอนออนไลน์เนี่ยผมบอกแล้วผมไม่สนับสนุนหรอกออนไลน์มันเรียนไม่รู้เรื่อง นะครับผม โอ้โห คนไทยด้วยกันนะครับในเมื่อรัฐบาลมันไม่เห็นอะไรกับประชาชนแล้วเนี่ย ท่านตรงนี้ท่านต้องช่วยเหลือนะครับผมยังไงครับเป็นลูกศิษย์ นะอย่าไปอะไรที่มันรุนแรงโอ้โหต้องถ้าใครไม่จ่ายค่าเทอมค่าเทอมมาจัดการที่เราต้องเอาเด็กออก เล่ น้ำใจมีเปล่า นะครับ นะแล้วก็ผู้ป่วยนะครับบางท่านนะครับต้องไปนอนที่เสียชีวิตกันเองรัฐบาลเฮี้ยเห็นไหมรัฐบาลเฮี้ยเห็นแต่กูไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า มันไม่รู้จะช่วยแบบไหนแล้ว แต่เพราะอะไรเพราะมึงแจกไงเอาเงินกู้เนี่ยมาแจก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  แล้วกูถามหน่อยนี่เกิดวิกฤตรอบเดี๋ยวมึงคอยดูวิกฤตมึงจะต้องเกิดอีกรัฐบาล มึงจะช่วยเหลืออะไรเขาได้เพราะตอนนี้เดือดร้อนกันขึ้นมาได้แต่จะพูดออกมาสั่งประกาศออกมาเฮีย แล้วแค่แก้ไขเหี้ยอะไรไม่ได้ ประชาชนต้องเดือดร้อนมันเดือดร้อนแทนอีก ของที่เขาตักกักตุนกันไว้เป็นพันๆเป็นหมื่นๆต้องชิบหายไว้วอดก็เพราะคนอย่างมึงที่ออกกฎเหี้ยอะไรมาเนี่ย นะครับ แคมป์คนงานติดก็คือแคมป์คนงานติด เกี่ยวอะไรกับพวกร้านอาหารเขาเขาดูแลพวกบริหารดีกว่ามึงอีกในการป้องกันโควิดอ่ะ นะ โควิดมันติดตรงไหนมึงก็แก้ตรงนั้นสิมึงไปเกี่ยวเหี้ยอะไรคนในประเทศที่เขาไม่รู้เรื่องนะครับผมฝากไว้ตรงนี้นะครับ นะคลิปต่อไปเดี๋ยวมาคุยกันใหม่อีกนะครับผมนะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนอย่าลืมติดตามผมนะครับผมนะ นะครับบอเชลาขี้หมาแห้งโดนปิดไปแล้วนะครับผมเปิดใหม่เป็นสวัสดีครับแปดแปดแปดทางช่อง YouTube นะครับ ครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับผมนะ เราจะต้องลืมตาอ้าปากได้นะครับผมถึงแม้เราจะมีนายกเหี้ยๆแบบนี้รัฐบาลเหี้ยๆแบบนี้เราก็ต้องต้องสู้นะครับผมอย่าท้ออย่าถอยอย่าไปคิดสั้นนะครับผมนะ นะครับอย่าคิดสั้นนะครับ ยังมีโครงการดีๆอยู่นะครับอย่างโครงการถ้าลองดูนะครับในข้อมูลเนี่ยที่เขาช่วยเหลือตรงเนี้ยนะครับยังมีสามีภรรยาที่ว่าทำบุฟเฟ่บุฟเฟ่เหมือนคุณสรยุทธ์อะไรเนี่ยฮะที่ผมดูนะครับผมขออนุญาตเอ่ยนะครับผมมีโครงการอะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ยผมก็ดูไม่ถนัดนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับเผื่อเขา อาจจะมีโครงการอะไรที่ช่วยเหลือเราได้นะครับผม อ่าแล้วขอฝากอีกอย่างนะ ถ้าคนเขามีน้ำใจเขาจะออกมาแจกคนที่เขา ไม่ว่าจะคนมาแจกคนรวยเขาจะมาแจกเงินแจกทองอย่าเสือกนะ อย่าเสือกออกมาว่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เพราะมึงไม่มีปัญญาจะให้เขาแต่คนอื่นเขามีเขามีน้ำใจคิดถึงการมีน้ำใจ ให้กับคนคนด้วยกันถ้ามึงไม่มีปัญญามึงอย่าเสือกออกมาโอ๊ยกฎหมายคนคนนี้ชี้ นึกเข้าใจไหม ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ